เก่งได้เพราะความทะเยอทะยาน คำว่าทะเยอทะยานหรือว่าความมักใหญ่ไฟสูง ฟังแล้วมันจะให้ความรู้สึกในแง่ลบใช่ไหมคะ แต่ว่าความรู้สึกในแง่ลบแบบนี้นี่แหละ ที่กลับทำให้หลายคนเกิดแรงบันดาลใจที่จะมุ่งทะยานไปสู่เป้าหมาย โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค หากใครที่เคยได้อ่านหรือว่าเคยได้ดูซีรีส์สามก๊ก 1994 เนี่ย ในช่วงที่โจรโพกผ้าเหลืองครองเมือง ตั๋งโต๊ะก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพหัวเมืองที่ต้องนำทัพไปปราบโจร แต่ว่าเขากลับถูกโจรปราบซะงั้น พ่ายแพ้แบบย่อยยับเลยอะ โชคดีที่กองกำลังอาสาของเล่าปี่เข้ามาช่วย จึงทำให้ตั๋งโต๊ะรอดตายอย่างหวุดหวิด คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เหตุใดกองกำลังที่พ่ายแพ้แม้กระทั่งโจรโพกผ้าเหลือง ถึงสามารถยึดอำนาจราชสำนัก สามารถถอดฮ่องเต้น้อยออกจากบัลลังก์ สามารถสถาปนาตัวลิวอ๋องขึ้นเป็นจักรพรรดิ ทรงพระนามว่าพระเจ้าเฮียนเต้ ส่วนตั๋งโต๊ะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ สามารถจัดตั้งรัฐบาลทรราชได้สำเร็จ และคำตอบก็คือว่า ความทะเยอทะยานนั่นเอง ความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า มันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ตั๋งโต๊ะกล้าที่จะทำการใหญ่ ยิ่งแม่ทัพใหญ่ โฮจิน เปิดไฟเขียวให้ตั๋งโต๊ะยกทัพมาปราบ10 ขันที เท่ากับหยิบยื่นโอกาสให้ตั๋งโต๊ะยกทัพเข้าเมืองหลวงโดยชอบธรรม และทันทีที่โฮจินตาย ตั๋งโต๊ะจึงดูดลูกน้องเก่าโฮจินเข้าสังกัดของตัวเอง สำหรับใครที่คัดค้าน สถานเบาก็แค่ซ้อมให้จดจำ สถานหนักก็ส่งขึ้นสวรรค์ทั้งตระกูล ผสานกับที่เขาได้ลิโป้มาเป็นมือไม้ ก็ยิ่งทำให้ทุกคนเกรงกลัว ไม่กล้าที่จะคัดค้านอย่างเปิดเผย สุดท้ายจึงทำการใหญ่พลิกฟ้า คว่ำแผ่นดินสำเร็จ แล้วก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานเหมือนกับตั๋งโต๊ะ แล้วก็ขอย้ำว่าความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานเนาะ เพราะหลายคนต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม อยากจะมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิม อยากจะมีอำนาจวาสนามากกว่าเดิม อยากจะร่ำรวยมากกว่าเดิม เพราะคนยุคนี้มักจะแข่งขันกันในเรื่องเหล่านี้ ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นการอยากได้ใคร่มี ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน มันจึงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเก่งและก็แกร่งขึ้น เพราะต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคนานับประการ หากคุณปราศจากแรงบันดาลใจเหล่านี้ ย่อมทำให้คุณตกอยู่ใน mindset แบบเดิมๆ ก็คือจะไม่มีแรงใจที่จะสู้ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าคิดใหม่ทำใหม่ กลัวความผิดพลาด รับไม่ได้กับความผิดหวัง เมื่อไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะเหมือนเดิม 5 ปีผ่านไปก็ยังเหมือนเดิม 10 ปีผ่านไปก็ยังเหมือนเก่า กลายเป็นคนชราทั้งที่อายุยังไม่เข้าวัยชรา แน่นอนว่าหากเป็นเช่นนี้ไปนานๆ ในออฟฟิศก็จะเหลือที่ว่างให้กับคนหมดไฟหรือเปล่า เพราะที่ทำงานไม่ใช่บ้านพักคนชรา ส่วนวิธีการที่ผิดต่อจารีตหรือว่าศีลธรรม อย่างที่ตั๋งโต๊ะลงมือกระทำต่อคนที่คัดค้าน ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ ทุบตี ประหารชีวิต สิ่งนี้ก็คือความเลวร้ายของคนที่ไร้ศีลธรรม การกระทำเช่นนี้ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง ฉะนั้นนะคะ การที่คุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน ต้องการที่จะได้รับความสำเร็จ มันจึงเป็นสิ่งที่สมควรในยุคสมัยนี้ แต่วิธีการต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผิดต่อศีลธรรมประเพณีหรือว่ากฎหมาย เพราะถ้าคุณละเมิดต่อสิ่งเหล่านี้ เท่ากับว่าคุณกำลังสร้างหายนะให้กับตนเอง เก่งได้เพราะเห็นอนาคต คนจำนวนไม่น้อยยอมกัดฟันสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาอย่างไม่ย่อท้อ เพราะเขามองเห็นอนาคต มองเห็นความหวัง มองเห็นความก้าวหน้าในชีวิต ทำให้เขาล้มแล้วลุก ไม่ยอมจำนนต่อปัญหา เล่าปี่ในวัยเกือบ 50 ปี ล้มเหลวมาตลอดชีวิต ไม่มีแม้กระทั่งแผ่นดินของตนเอง ต้องมาใส่เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ชีวิตของเขาจึงไม่ต่างกับการหายใจทิ้งไปวันๆ เพราะเขาใกล้จะหมดไฟเต็มที จนเขาได้รับการ feedback จากซูมาเต็กโช ทำให้ไฟที่ใกล้จะหมดไปจากจิตใจลุกโชนขึ้นมา เขาเริ่มตามหาสิ่งที่ขาดหายนั่นก็คือ ปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินสองคน ก็คือฮกหลงหรือขงเบ้ง และฮองชูหรือว่าบัวทอง จนกระทั่งเล่าปี่ไปขอพบขงเบ้งถึง3ครั้ง จนกลายเป็นตำนานเยี่ยมทัพ3ครา การมาพบครั้งที่3 ขงเบ้งได้แสดงวิสัยทัศน์ให้เล่าปี่ได้ฟังว่า นับตั้งแต่ตั๋งโต๊ะและพรรคพวกดับสูญ โจโฉก็เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เขากุมองค์เหนือหัว บัญชาเหล่าขุนนาง แม้คนผู้นี้จะชั่วช้า แต่ไม่อาจกำจัดได้ทันที ส่วนตะวันออกนั้นมีซุนกวน เจ้าแห่งง่อกก พรั่งพร้อมด้วยเงินทอง บุคลากรและกองทัพ หากเราต้องการจะตั้งตัวต้องผูกมิตรกับเขา ส่วนเกงจิ๋วที่ท่านแม่ทัพอาศัย เมื่อสิ้นเล่าเปียว ไม่ช้าก็คงต้องตกเป็นของคนอื่น ขอท่านจงลงมือยึดไว้เป็นที่มั่น จากนั้นจึงค่อยขยายอิทธิพลไปตะวันตก ยึดแอกจิวหรือเสฉวน ผูกไมตรีชนกลุ่มน้อยทั้งพวกเกียง พวกหยง และม่าน เฝ้ารอการเปลี่ยนแปลง เมื่อถึงเวลาจึงให้ขุนพลผู้ดูแลเมืองเกงจิ๋วเคลื่อนทัพบุกเมืองอ้วนเซีย ทะลวงไปเมืองลกเอียง ส่วนท่านแม่ทัพก็ยกทัพจากเสฉวนเข้ายึดแดนตะวันตก สองทัพประสานย่อมทำการใหญ่ได้สำเร็จ นี่คือยุทธศาสตร์ของหลงจง เล่าปี่ได้ฟังเช่นนั้น ก็ทำให้เขาเกิดความหวัง ไฟที่ใกล้จะมอดดับ ก็กลับมาโหมขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกับกลับไปสู่วัยหนุ่ม ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ขงเบ้งยอมมาร่วมงาน เพราะขงเบ้งคือบุคคลสำคัญที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จตามปณิธานที่ตั้งเอาไว้ หลายคนอาจจะมองว่าวิสัยทัศน์ของขงเบ้ง คือยุทธศาสตร์ทางการทหารและการเมือง หรือบางคนอาจจะมองว่า ยุทธศาสตร์นี้คือเส้นทางความก้าวหน้าของเล่าปี่ มันคือเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพ เมื่อเล่าปี่ได้มองเห็นอนาคตของตน ทำให้จิตใจที่รู้สึกท้อถอย ใกล้จะหมดไฟ กลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง และก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะลุกโชติช่วงกว่าที่ผ่านมาหลายเท่า เพราะเขาเริ่มมองเห็นเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว เป้าหมายในแต่ละระยะก็ให้ความหมายที่แตกต่างกัน สำหรับระยะสั้นก็คือการยึดเกียงจิ๋ว ย่อมทำให้เขาเป็นเจ้าแคว้นที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นของแผ่นดินมังกร ส่วนระยะกลาง หากยึดเอ็กจิ๋วหรือเสฉวนสำเร็จ ย่อมก่อร่างสร้างอาณาจักร แบ่งแผ่นดินเป็น3ส่วน สุดท้ายระยะยาว หากจับมือกับซุนกวน กำจัดโจโฉ ก็ย่อมฟื้นราชวงศ์ฮั่น รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้ นี่คือเส้นทางอาชีพของเล่าปี่ ที่ทำให้คนทอเสื่อกลายเป็นฮ่องเต้แห่งฮั่น เส้นทางอาชีพมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกธุรกิจ ยกตัวอย่างอย่างบริษัทขายตรง MLM ที่มีมาตรฐาน เขาก็จะมีเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนอยู่ในแผนการตลาด อย่างเช่น ทำยอดขายได้เท่าไหร่ ถึงจะขึ้นตำแหน่ง ในตำแหน่งดังกล่าวก็จะได้รับผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะถูกระบุอย่างชัดเจนไว้แล้ว ไม่ว่าจะได้จาก downline เท่าไหร่ ชั้นลูก ชั้นหลานเท่าไหร่ ทำให้นักธุรกิจขายตรงมองเห็นอนาคต มองเห็นลู่ทางที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ในองค์กรธุรกิจก็เช่นกัน ควรที่จะมีเส้นทางอาชีพ เพื่อให้พนักงานได้มองเห็นอนาคต ได้มองเห็นลู่ทางที่เขาจะเติบโตไปกับองค์กร ก็เชื่อว่าหลายคนไม่กลัวอุปสรรคในการทำงาน หากแต่ว่ากลัวความไม่แน่นอนขององค์กร เมื่อองค์กรไม่ชัดเจนกับอนาคตของพวกเขา แล้วจะให้เขากล้าทุ่มเทกำลังความสามารถให้กับองค์กรได้อย่างเต็มที่ได้ยังไง